ครับผมสวัสดีครับ มาเจอกันเดี๋ยวครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเที่ยว สวนมัน ของใคร มาติดตามเลยครับ ครับผมสวัสดีครับ คุณป้า
สวัสดีจ้า
ว่าชื่ออะไรครับแนะนำชื่อครับ
ป้าสุดใจบุญญา
ครับผมป้าสุดใจบุญญาแล้วที่นี่ที่ไหนครับ
ที่หนองยาป้อง
หนองยาป้องอำเภอ
อำเภอพนัสจังหวัดชลบุรี
จังหวัด ครับผมแล้วอันนี้มันของคุณป้าสุดใจเนี่ยกี่เดือนแล้วครับ
3 เดือนแล้วจ้ะ
ครับผม3 เดือนแล้วคุณป้าฉีดโสมแดงไปกี่เที่ยว
3 เที่ยวแล้วจ้ะมัน3
ฉีด
เดือนฉีด3 เที่ยว
โอ้มัน3 เดือนฉีด3 เที่ยวแล้วตั้งแต่ปลูกมันมาเนี่ยมันงามแบบเนี้ย ฝนตกบ้างไหมครับ
ตั้งแต่ปลูกมา3 เดือนแล้วตกครั้งเดียวจ้ะ
โอ้โหตกครั้งเดียว
ไม่เคยถูกฝนเลย2 เดือน
โอ้โห คือมันทรมานมากนะ
เนี่ย มันทรมานมากนี่มันเป็นมันนะถ้าเป็นมึงไม่รู้จะขนาดไหนแล้วเนี่ย ถ้าเป็นมึงอะตายแล้ว
โอ้โหนี่เป็นมันใช่ไหม
จ้ะ
มันนี่ยังต้องยืนกลางแดดก็ไม่เป็นไร
จ้ะ
ครับผมและนี่มันของคุณป้าสุดใจบุญญาแล้วคุณป้าสุดใจบุญญาอยากจะฝากความประทับใจอะไรเกี่ยวกับโสมแดงใช้ดียังไงลดต้นทุนยังไงช่วยบอกเล่า90ให้เกษตรกรได้ฟังหน่อยครับเพื่อเป็นธรรมทานครับ
ช่วยลดต้นทุนฉีดโสมแดงแล้วมันอย่างงามมันเขียว
ครับผม
เสมอกันเลยอ่ะสวย
ครับผม
ถ้าไม่ได้โสมแดงก็ไม่ไหวนะตายแล้วมันอยู่ข้างๆกันยังตายหมดเลยไม่เขียวไม่โต
ครับผมก็นู่นนะครับที่ป้าดำบอกก็สวนนู้นนะครับ ไปตรงนู้นนะครับปลูกก่อนป้าดำเดือนฝ่า
2 เดือนกว่านู่นนะ
กับ2 เดือนนะ
เกือบ 2 เดือน
เพราะตอนที่ป้าดำเริ่มปลูกมันตรงนู้นเขาเป็นพุ่มแล้วครับ แต่ของป้าดำมาเป็นพุ่มแต่ของเขาโทรมลงนะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาใช้ปุ๋ยอะไรนะครับอันนี้เราคุยแต่ของเราครับของเขาเอาไว้ก่อนครับแต่ของเรานี่ดีนะป้าดำบอกว่า
ลง
เป็นมัน ถ้าเป็นมึงก็เสร็จไปแล้วก็ว่านะเพราะอยู่ข้างแดดตลอดเลย
กลางแดดตลอดเลย
ครับผมป้าดำอยากจะฝากความประทับใจว่าใช้โสมแดงแล้วลดต้นทุนไงช่วยบอกเล่า90ให้เกษตรกรได้ฟังหน่อยครับ
ฉีดโสมแดงแล้วมันดีมันงามมันสวย
แล้ว
หัวก็แตกแล้วมันมีความประทับใจที่ฉีดโสมแดง
ป้าดำลดปุ๋ยนี่ลดลงไหม
ลดต้นทุนลดปุ๋ยดี
ครับผม
งามไม่ต้องห่วงเลยเรื่องใส่ปุ๋ย
ครับผม
ประทับใจมากจ้ะ
ครับผมแล้ว โทษนะครับพี่น้องลองสังเกตดูที่นี้ครับ เนี่ยดูครับเนี่ย มัน3 เดือนแต่ดูครับดินมันแตกระแหงหมดเลยครับเนี่ย นี่คือดินแตกหมดเลยครับ เพราะเราฉีดตัวโสมแดงเนี่ยจะช่วยทำให้ดินซุยดินร่วนซุยแล้วดินมันจะไม่เกาะตัวครับเวลา มันออกหัวมันจะแตกกระแดงดูดินจะแตกแยกเลยครับจะของเราเป็น อาหารชูกำลังพืช ชีวภาพ 100% ช่วยปรับสภาพดินฟื้นฟูดินย่อยสลายวัชพืชใต้ดิน ทำให้มันของเราขนาดว่าแล้งตั้งแต่ป้าดำบอกว่าปลูกมา
ถูกฝนหนเดียว
ถูกฝนหนเดียวแต่ดูสภาพมันครับมันป้าดำจะงามมากครับ นี่ถ้าฝนตกมาโอ้โหมันจะไปขนาดไหนนี่มัน3 เดือนแต่ ฝนไม่ตกเลยครับแต่ขึ้นมาประมาณนี้แล้วครับ
โอ้ยถ้าฝนตกแล้วท่วมหัวแล้ว
โอ้ชัดเจนไหมครับ นี่ป้าดำคำยืนยันครับถ้าฝนตกแต่ต้นนู้นน่าอาจจะเท่ากับป้าดำเลยนะ <laughs> ครับผมก็ชัดเจนไหมครับอยากให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ลองเปลี่ยนความคิดสักนิดและลองมาใช้โสมแดงดูครับว่าแล้วท่านจะรู้ว่า โสมแดงควิกบวกอะมิโนประหยัดต้นทุนขนาดไหนครับทุกคนใช้ ต้องบอกได้คำเดียวว่า
เยี่ยม
เยี่ยมโอ้โหครับผมก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลป้าดำหรือป้าท่านดากอนสุดใจบุญญาแล้วก็ต้องขอขอบคุณ บริษัทพอลิด้าเน็ตเวิร์กที่ผลิต โสมแดง อาหารชูกำลังพืชชีวภาพ 100% มาเพื่อเกษตรกร ได้ลดต้นทุนและปลดหนี้เงินแสนครับครับผมต้องขอกล่าวว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า